ไม่ทันตั้งตัวตอนที่จุดธูปแล้วก็ไปบอกกล่าวบริเวณโซนที่อาถรรพ์ที่สุดของตึกฮะโซน C จำได้ไหมชอบมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นนะครับอุปกรณ์อะไรที่ไปยุ่งเกี่ยวกับบริเวณนั้นมักจะเสียโดยไม่ทราบสาเหตุก็ต้องมีการจุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวกันจังหวะนั้นแหละคุณผู้ชมจุดธูปเพื่อจะบอกกล่าวเรียกชื่อของผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ให้มาร่วมรับประทานอาหารร่วมเลี้ยงโต๊ะจีนผีด้วยกันปรากฏว่าพอถึงโซน
ค่ะ
C เสร็จปุ๊บมีพี่ร่วมกตัญญูท่านหนึ่งเกิดอาการคล้ายผีเข้านะครับลงไปนอนชักดิ้นเหมือนชักเกร็งเหมือนร่างกายเจ็บปวดแสนสาหัสแล้วก็บอกว่ากูหิวกูหิวจะกินนั่นจะกินนี่เพื่อนๆบอกว่ารู้จักพี่เขามา30 ปีไม่เคยเจอพี่หน้าเปลี่ยนไปแบบนี้มาก่อนเลยครับ
ใจได้ว่าเขายังไม่ควรตายและเขาก็ไม่ได้อยากตาย
ครับ
ถ้าหากเชื่อเรื่องความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายเขาก็แสดงออกลักษณะแบบนี้แต่บางครั้งบางทีชีวิตมันก็เจ็บปวดรวดร้าวใจครับมีหนุ่มใหญ่คนหนึ่งเนี่ยอายุจะเป็นคุณตาแล้วก็ว่าได้เรื่องของเรื่องคือแกป่วยพาร์กินสันไปไปมาแกเดินไปไหนก็ไม่ได้แต่แกนั้นผูกคอตายได้
อ้าว
อ้าว
และผูกคอตายคือระหว่างเดินยังลำบากนะแต่คือสูงมาก
โอ
แกเอาเชือกไม่ใช่กระโดดเชือกนะฮะ
้ เออเชือกไอ้ที่
เอาอุปกรณ์กระโดดเชือกซึ่ง
อุแต่เหนียว
เวียง
แกกระโดดไม่ได้แกป่วยพาร์กินสันรู้จักพาร์กินสัน
นะ
ครับ
แกคล้องคอแล้วผูกคอตายแฟนเก่าเมียเก่าเอาข้าวมาให้ทุกวันเพราะเลิกกันแล้วไอตอนที่มาหาไม่เจอเห็นนั่งอยู่หลังบ้านไปตบไหล่ตบไหล่ตบไหล่เพราะมันมืดๆพอตบไหล่มาตบไหล่ไปไม่มีสัญญาณตอบรับใดๆรีบเปิดไฟพอเปิดไฟจึงได้เห็นว่าไอ้ที่ตบไหล่เนี่ยเหนือไป มันคือเชือกผูกคอตาย ตายของตัวเองฮะ
ในช่วงเช้าวานที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมมีหนุ่มคนหนึ่งเขารีบจะไปทำงานค่ะและด้วยความที่รีบแน่นอนว่าเวลาไปรีบบนท้องถนนเนี่ยรถก็ต้องใช้ความเร็วเขาน่าจะมองไม่เห็นรถที่จอดอยู่ข้างทางซิ่งกระบะเข้าไปอัดชนท้ายเข้าเต็มๆอย่างแรงเลยค่ะ อัดเข้ามาเต็มๆเลยค่ะ
ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวนะครับช่วงหน้ากลับมาดูเหตุการณ์ในพื้นที่จังหวัดชลบุรีเป็นไฟไหม้บ้าน2ชั้นปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามจะสกัดไฟพอสกัดไฟได้แล้วก็เข้าไปสำรวจด้านในเจอร่างเจ้าของบ้านถูกไฟคลอกเสียชีวิตคาบ้านครับ
ลักกี้นากา มิติใหม่ของอาร์ตทอยที่เป็นมากกว่าของสะสม พร้อมนำเอกลักษณ์ไทยสู่สากลด้วยการออกแบบที่ผสานความมงคลและศิลปะได้อย่างลงตัว เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ในช่องทางออนไลน์ ร้านอาตงช็อปและร้านหนังสือนายอินทุกสาขา
ธรรมชาติพัฒนา เพื่อความพึงพอใจของผู้บริโภค คิดถึงคุณภาพ คิดถึงหงไทย ขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้
คราบเหงื่อ คราบฝังแน่น ชนะได้ด้วยไฮยีนซักผ้า พลังสะอาด หอม วิวคอนเฟิร์มไฮยีน
ฟันโอ6ชิ้นคุ้มนะ6ชิ้นคุ้มนะ6ชิ้นคุ้มนะฟันโอถูกใจปะละอร่อยฟินนะจ๊ะ6ชิ้นคุ้มนะฟันโอ ฟันโออร่อยฟันโอ้โห คุ้มจริง6ชิ้น
ภาพยนตร์แอคชั่นซูเปอร์ฮีโร่ฟอร์มยักษ์ที่คอหนังห้ามพลาดก่อนการรวมตัวอเวนเจอร์สครั้งใหม่ Thunderbolts รีบรวมตัวไปมันส์ก่อนโดน spoil วันนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น
ได้เวลาเติมความสนุก Magic X น้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว ดื่มอร่อย เขียวเนืบ Magic X ระเบิดความอร่อย เขียวสนุก
New MG S5 EV ที่ไหนก็นิ่ง ชาร์จไว วิ่งไกลสุดๆ พร้อมให้ Lifetime Warranty ด้วย New MG S5 EV เด่นทุกด้าน ได้ใจทุกคน
ลดอุณหภูมิ
สั่งงานด้วยเสียงผ่านมือถือ Carrier Copper 11
ขอเซลฟี่ด้วยได้ไหมคะ ฮะท่ามาอีกแล้ว
สนุกซ่ามิรินดารับจบ
ลดอุณหภูมิ
สั่งงานด้วยเสียงผ่านมือถือ Carrier Copper 11
เฮ้ย ผมขาวไม่เป็นไร
แต่ผมไม่ขาวดูดีกว่า ผมใช้แชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มขึ้น
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิครับ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
น้องเกลเรียนให้สนุกนะคะ
โลกหมุนทำให้เกิดกลางวันกลางคืน
เอนฟาโกร A+ สูตรเฉพาะที่มี MFGM เด็กยุคนี้ก้าวทันโลก
ถ้าเราเจอพระอาทิต ก็เป็นกลางวันไง
ว้าวมากค่ะ
ชมเลือก Enfagrow A+
ชมพวกเราหอมจังว่าปะ
หอมถึงนี่เลย
หอมไกล 2 เมตร เพราะเราใช้ Comfort Beauty Aura มีโมเลกุลน้ำหอม ส่งต่อความหอมไกลเกินต้าน ใหม่ Comfort
เนสกาแฟ Blend and Brew เอสเปรสโซ่ roast เข้ม อร่อย เข้ม ลองอีกทีพี่ อร่อย งั้นอร่อย เข้ม เข้ม เอา อร่อย ยังไงพี่ ทั้งเข้มทั้งอร่อยซองเดียวจบจบป่ะ
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
ปากสะอาด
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 เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ดีต่อเหงือกและฟัน
รสดี ใช้ง่าย
ช่วยลดคราบฟัน ช่วยลดกลิ่นปาก
หลอดหนึ่งใช้ได้ตั้งนาน ไม่แพงครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ได้เวลาเติมความสนุก Magic X น้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว ดื่มอร่อยเขียวเนียบ Magic X ระเบิดความอร่อยเขียวสนุก
แค่ผมสวยเปล่งประกายก็ใช้ได้ไม่ง้อเพชร ใหม่ Sunsilk Diamond Shine ด้วยเคราติน ช่วยบำรุงให้ผมเงางามกว่า 5 เท่าทันที ผมสวยเปล่งประกายเหมือนเพชร Sunsilk Diamond Shine
เลี้ยงลูกไม่มีสูตรสำเร็จเดียว สูตรให้คิดเอง สูตรให้ท้าทาย และนมสูตรเดียวที่กิมมั่นใจ High QUHT DHA สูงขึ้น GOS LC4 2 เท่า กี้ว่าใช่ ลูกว่าชอบ
จุบจุบสนุกกันมันยกแก๊งคราบเหงื่อคราบปากแน่น ชนะได้ด้วยไฮยีนซักผ้า พลังสะอาด หอม วิวคอนเฟิร์มไฮยีน
เมื่อคันคันคันยาเกาใช้ยาทาแก้ผดผื่นคันคาลาไมตราเสือดาวบรรเทาอาการคันเนื่องจากผดผื่นคันลมพิษอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ธรรมชาติพัฒนาเพื่อความพึงพอใจของผู้บริโภค ขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้ New Yaris a t i v Night Shade B Shade Setter สไตล์ที่เรากำหนด แพ้อากาศ น้ำมูกไหล มูกฟี่ ยาเม็ดแก้แพ้ ลดน้ำมูกคลอเฟนิลามีน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
8:21 นาทีทุกครั้งทุกทีที่พูดคำว่าฟรีวีซ่าความเอื่อมละอาจะครอบงำทันที แต่รอบนี้ไม่ถึงขั้นนั้นฮะรอบนี้ก็เข้าใจว่าเป็นส่วนหนึ่งของฟรีวีซ่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาควรจะเก็บเกี่ยวความสุขแล้วกลับไป แต่มีนักท่องเที่ยวชาวออสซี่คือออสเตรเลีย ชาวออสซี่รายเนี้ยเขาไม่ยอมกลับเพราะเขาดับสยองที่ป่าตองประเทศไทย เหรอ
อะไรทำนองแบบนั้นนะสิพี่ต้น
โถแทนที่มาเก็บเกี่ยวความสุขบ้านเราประเทศไทยอยู่ภูเก็ตกุ้งมังกร
โอ้โหอร่อยจะตาย
อร่อยจะตายกินแล้วกลับไปอวดชาวออสเตรเลียได้เลยแต่กลับกลายมาตายที่ป่าตองฮะ
เออ
เล่าไทยใครมาเจอนี่ก็ไปไม่เป็นกันเลยนะคะเดี๋ยวขยับไปในพื้นที่เมืองท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งในจังหวัดชลบุรีค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าครั้งนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้แล้วในตอนที่เกิดเหตุ มีคนอยู่ในบ้านด้วยค่ะ รักใหม่ไม่รู้ว่าใช่ไหม
ดู ใช่
เออ
แต่ให้คุณดูไว้เลยค่ะว่าคนที่เขาบอกว่ารักนักรักหนาวันนี้จิกหัวลากมากระทืบวันหน้าไม่นานเนาะไม่ไกลด้วย
ไหมฮะ ตัวอย่าง
ชะตากรรมนั้นอาจจะเป็นของคุณ
โอ้โห
โตมาแบบไหนถึงทำร้ายผู้หญิงได้อะ
ไม่แล้วเราเป็นผู้หญิงด้วยกันน่ะเราเห็นผู้หญิงโดนทำร้ายขนาดนี้
สะใจไหม
เราไม่แบบพี่พอแล้วอย่าไปทำเขา
ไม่ยืนดูไหม ใจคอทำด้วยอะไรทั้งคู่นั่นแหละงานนี้
ครับ
ฮะ
อ่ะคุณผู้ชมเวลาขับรถไปบางทีจอดติดไฟแดงอยู่เคยเจอไหมฮะขายโดนัทเห็นแล้วก็รถกระจกซื้อหน่อย
อยากซื้อ
น่า
มันอร่อยนะโดนัทน้ำตาลแบบไทยๆบ้านเรานี่แหละครั้งนี้พี่คนขายโดนัทนะครับตกกระจายคิดว่าน่าจะตายแล้วรอบนี้เพราะจู่ๆเนี่ยรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่นะครับเขาเร่งเครื่องเพื่อจะให้พ้นไฟเขียวเพราะว่าหลังจากไฟเขียวเขาจะเป็นไฟแดงฮะไอ้จังหวะที่เร่งเครื่องไปเนี่ยจู่ๆรถก็เสียหลักแล้วก็พลิก